ทำไมต้องรักผัวมากกว่ารักลูก ถ้ามีคนมาถามแม่ๆทั้งหลายว่า ระหว่างลูกกับผัวรักใครมากกว่ากัน คงจะมีการถกเถียงกันยกใหญ่ จะบ้าเหรอ มาบอกให้รักลูกน้อยกว่าผัว ยังไงก็ต้องรักลูกให้มากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่แคร์ด้วยถ้าผัวจะนอกใจ เพราะถ้าผัวเนี่ยก้าวขาออกจากบ้านไปก็เป็นของคนอื่นแล้ว แต่ยังไงลูกก็เป็นลูกของเราตลอดไป บางคนถึงกับสรุปว่าการที่ผัวนอกใจอ่ะมันเป็นเพราะความเลวในตัวเขา ไม่ต้องมาโทษเราว่าดูแลเขาไม่ดี หลายคนเชื่อว่าการมีคู่ก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่ ถ้าโชคดีก็ถูกรางวัลใหญ่ ทำไมแม่ต้องรักพ่อให้มากกว่ารักลูก หรืออย่างน้อยก็รักเท่ากัน เหตุผลเดียวเลยค่ะ ก็คือเพื่อลูก ลูกจะมีความสุข มีสุขภาพจิตดี มีอนาคตดี เพราะเขาเกิดมาจากความรักของพ่อกับแม่ โลกใบนี้จะน่าอยู่สำหรับลูก มีแต่สิ่งดีๆอยู่รอบตัว ทั้งหมดเนี้ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากพ่อกับแม่รักกันมาก และเขาก็จะมั่นใจว่าพ่อกับแม่ก็รักเขามากด้วยเหมือนกัน ไม่มีเหตุผลอะไรที่พ่อจะแย่งความรักของแม่ไปจากลูก และแม่ก็ไม่ได้รักลูกน้อยลง บ้านไหนพ่อแม่ทะเลาะกัน ลูกๆไม่เห็นมีความสุขสักคน ถ้าแม่กับพ่อรักกัน ลูกจะมีความสุขมาก ถ้าแม่รักแต่ลูก เอาแต่ลูก พ่อเกิดความน้อยใจไปมีคนอื่น แม่โกรธพ่อ เกลียดพ่อ ทุกคนในบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์ เกิดเป็นผู้หญิงนี่มันยากจริงๆ ไม่เห็นมีใครบอกให้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงบ้างเลย มีแต่ต้องให้ผู้หญิงปรับตัว แต่ก็เอาเถอะเพื่อความสุขในครอบครัว รักผัวให้มากกว่าลูกก็ได้ คนอื่นคิดเห็นยังไง เม้นมาบอกกันด้วยค่ะ